สวัสดีค่ะ หวยลาว วันที่ 10 สิงหาคม 2563 ชุด 4 ตัวตรงๆ ไม่ปักหลัก เข้าดี 3 งวดติด งวดก่อนชุดนี้เข้า 83 ตัวเลขชุดนี้เกิดจากการคำนวณสถิติหวยลาวย้อนหลัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรที่ใช้ 4 สูตร ดังนี้ค่ะ หลักหมื่น คูณ 2 บวกหลัก 10 คูณ 2 หลักหมื่น คูณ 3 บวกหลักร้อย บวกหลัก 10 บวก 2 หลักร้อย บวกหลัก 10 คูณ 2 บวก 6 หลักหมื่น คูณ 3 บวกหลักร้อย บวกหลักหน่วย คูณ 4 บวก 1 เริ่มคำนวณ 27 กรกฎาคม สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 18 บวก 18 เท่ากับ 36 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 27 บวก 2 บวก 9 บวก 2 เท่ากับ 40 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 2 บวก 18 บวก 6 เท่ากับ 26 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 27 บวก 2 บวก 16 บวก 1 เท่ากับ 46 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 6 0 6 6 ผลลาวออก 6 6 0 6 งวดวันที่ 30 กรกฎาคม สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 10 บวก 0 เท่ากับ 10 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 15 บวก 6 บวก 0 บวก 2 เท่ากับ 23 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 0 6 บวก 6 เท่ากับ 12 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 15 บวก 6 บวก 24 บวก 1 เท่ากับ 46 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 0 3 2 6 ผลลาวออก 6 3 2 0 งวดวันที่ 3 สิงหาคม สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 16 บวก 4 เท่ากับ 20 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 24 บวก 3 บวก 2 บวก 2 เท่ากับ 31 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 3 บวก 4 บวก 6 เท่ากับ 13 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 24 บวก 3 บวก 0 บวก 1 เท่ากับ 28 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 0 1 3 8 ผลลาวออก 0 1 3 8 งวดวันที่ 6 สิงหาคม สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 14 บวก 6 เท่ากับ 20 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 21 บวก 1 บวก 3 บวก 2 เท่ากับ 27 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 1 บวก 6 บวก 6 เท่ากับ 13 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 21 บวก 1 บวก 32 บวก 1 เท่ากับ 55 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 0 7 3 5 ชุด 4 ตัวตรง 0 7 3 5 จับชุด 3 ตัวตรง โต๊ด ได้ดังนี้ 073 075 735 035 จับชุด 2 ตัวไปกลับบนล่างได้ดังนี้ 07 03 05 73 75 35 กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องเพื่อเป็นกำลังใจได้เลยค่ะ